สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์คืนนี้จะสนทนากับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยใหม่ถอดด้ามคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับคุณวิโยครับ
ครับ ขอเริ่มคำถามนี้ก่อนครับเอาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนต่อเนื่องมาถึงพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่หัวหน้าพรรคจบไม่สวยสักคนหนึ่งท่านหาญกล้ามาจากไหนถึงมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคกับเขาได้ฮะ
ก็ตอบตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ย เกษียณอายุราชการในตำแหน่งของปลัดกระทรวง
ครับ
แล้วใจใฝ่ฝันอยากจะทำงานการเมืองนะฮะแต่ว่าวิบากกรรมต้องไปเป็นอธิการบดีอีก4 ปีจนอายุ64
ครับ
ก็มา ทำงานการเมือง ลงในตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคพลังประชาชนต่อมาก็มาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเป็นรองหัวหน้าพรรค แล้วต่อมาอีกก็เป็นเลขาธิการพรรค เมื่อท่านยงยุทธวิชัยดิษฐท่านได้แสดงสปิริต
ครับ
ในการที่จะลาออกนะฮะก็ตำแหน่งหัวหน้าพรรคว่างกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดต้องออกตามไปด้วยก็จะต้องมีการเลือกตั้งไม่ใช่เรื่องการกระเพื่อมนะแต่มันเป็นเรื่องของกลไกระเบียบและกฎกติกา
ครับ
ก็มีการดีเบตกันว่าใครควรและเหมาะสมมันจะมีชื่อหลายๆท่านขึ้นมาในช่วงแรกแต่จากนั้นก็ค่อยตกผลึกขึ้นมาจนกระทั่งก็เป็นเอกฉันท์ในวันเลือกตั้ง
ฮะ คือเลือกท่านมา
คือเลือกผมมาเป็นหัวหน้าพรรคผมก็ต้องยอมรับว่าผมก็ได้รับความไว้วางใจและมีเกียรติได้เกียรตินะครับ ถามว่ากลัวไหมจะจบสวยไม่สวยเนี่ยผมคิดว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ดีพรรคพลังประชาชนก็ดีพรรคไทยรักไทยก็ดีถึงแม้ว่าจะต้องยุติบทบาททางการเมืองแต่ทุกคนจะอยู่ในความทรงจำของประชาชนตลอดไป
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านทักษิณชินวัตร
นี่โดนปฏิวัตินะฮะ
มาปฏิวัติเลยล่ะนะครับจบไม่สวยต้องโดนปฏิวัติ
ครับคุณสมัครก็โดนกระทะลวกมือ
มาท่านสมัคร ท่านก็ ควงตะหลิวอย่างเดียว
ครับ
ยังโดน
แล้วท่านจะรอดเลยฮะเนี่ย
ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็เช่นเดียวกัน
ไม่เคยได้เข้าทำเนียบเลย
นะครับเป็น
นะฮะ
คณะรัฐมนตรีที่ต้องไร้ทำเนียบนะ
ครับ
แล้วก็มาจนกระทั่งถึงท่านยงยุทธวิชัยดิษฐนะฮะ
ครับ
แต่เราต้องรู้ว่าพรรคจะต้องมีหัวหน้าพรรค แล้วก็ต้องมีคนที่ประเภทหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ฮะ
รับตำแหน่งนี้ผมเองผมก็พร้อมที่จะรับ
ครับ
นะครับแล้วก็คิดว่าจะขอน้อมทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับทีนี้ท่านอธิบายขั้นตอนกระบวนการเลือกในพรรคเขาก็รู้ว่านี่เป็นพิธีกรรมแต่คนเขาก็บอกว่าถึงที่สุดพรรคไม่ได้เลือกหรอกหัวหน้าพรรคคุณทักษิณเป็นคนเลือกตกลงใครเลือกท่านมาฮะ
ผมขอตอบพี่น้องว่าผู้ที่เลือกผมเข้ามาก็คือประชาชนสมาชิกพรรคแล้วก็ขึ้นมาโดยลำดับนะครับจนกระทั่งถึงตัวแทนของพรรคการเมืองทุกสาขาและ
ครับ
บุคคลที่ได้รับการลงทะเบียนไว้ว่าเป็น voter นะเป็นผู้เลือกผมขึ้นมาแน่นอนอาจจะเป็นโดยทางเป็นทางการ
ครับ
แต่แล้วถามว่าคุณทักษิณเลือกไหมเนี่ย
ฮะ
คุณทักษิณก็คือคนหนึ่ง ที่มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นแต่ที่สุดแล้วในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราก็ต้องตกผลึกในเสียงข้างมากผมยืนยันครับว่าการเลือกตั้งของ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเอกฉันท์และเป็นฉันทานุมัติที่ตกลงปรงใจพร้อมกันทั้งที่ความจริงแล้วก่อนหน้านี้มันมีชื่อหลายท่านด้วยกัน
ครับ
แต่ที่สุดแล้วก็ตกผลึกจนได้
ทำไมหวยมาออกท่านฮะทั้งที่มีแคนดิเดตหลายคน
ครับ ถ้าผมก็ไม่อยากวิจารณ์ตัวเองนะ
ครับ
แต่สรุปรวมความแล้วก็คือว่าผมเป็นทั้งรองหัวหน้าพรรคเป็นทั้ง เลขาธิการพรรคมาก่อนแล้วแล้วก็คิดว่าผมก็คงจะทำหน้าที่นี้ได้นะฮะก็เลยหวยมันลงที่ผม
ครับนักข่าวการเมืองเขาบอกสงสัยท่านสั่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซ้ายหันขวาหันได้ก็เลยมาออกที่ท่าน
จริงๆแล้วผมเนี่ยนะซ้ายก็ได้หันก็ได้ขวาก็หันได้นะครับแล้วก็หัน360องศาก็ยังได้
หมุนเลยเหรอฮะ
นะครับหมุนเลยก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องฟังทุกภาคส่วนและทุกคน
ครับ
ผมเป็นคนรับฟังผู้คนนะครับแล้วก็เป็นคนที่จะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่เป็นนักประนีประนอมนะบุคลิกอันเนี้ยผมก็เชื่อว่าที่ผมได้รับการไว้วางใจให้มาทำหน้าที่นี้ภายใต้ภาวะวิกฤตของการปรองดองเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
ครับทีนี้ทุกวันหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะเหลืองานอะไรให้ทำเพราะว่าคุณทักษิณก็ไปประกาศไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้งว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
ครับ
เพื่อไทยจะเหลืออะไรให้หัวหน้าพรรคทำบ้างฮะ
พันธกิจหรือหน้าที่ของพรรคเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราไม่ปฏิเสธละตอนสมัยหาเสียงเนี่ยที่เขียนในโปสเตอร์ในคาดาว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ยจริงๆไม่ใช่ท่านทักษิณคนเดียวคิดหรอก
ครับ
หลายๆคนคิดแต่หน้าโปสเตอร์มันไม่สามารถจะบอกทุกคนได้ก็เลยเอา
ทักษิณคิด
symbolic หรือสัญลักษณ์ว่าทักษิณคิด
ครับ
นะครับเพื่อไทยทำคำว่าเพื่อไทยทำเนี่ยมันทั้งพรรคทำนะไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งแล้วผมก็คือหนึ่งในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าหัวหน้าพรรคจะไม่มีอะไรทำหรือเนี่ยผมว่ามีทำล้นเหลือเลย
ครับ
นะฮะแต่ว่าทำอะไรก็ขับเคลื่อนนโยบายของพรรคนะที่ได้ประกาศเป็นสัญญาประชาคมไว้กับประชาชนให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายและตามที่ได้หาเสียงเอาไว้ซึ่งพรรคพลังประชาชนก็ดีพรรคไทยรักไทยก็ดีเนี่ยได้เคยทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมาในระดับที่เป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นก็เป็นภารกิจหน้าที่ของผมที่จะต้อง ขับเคลื่อน
ครับ
กลุ่มของนโยบายพรรคเพื่อไทยให้ประสบความสำเร็จตามที่ได้หาเสียงไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟความเร็วสูง รถไฟฟ้ารอบกรุงเทพมหานครเนี่ย10 สายนะครับ
ครับ
เรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนค่าแรง300 บาทนะฮะต่างๆเหล่านี้ก็เป็นนโยบายทั้งสิ้นซึ่งส่วนหนึ่งก็ทำสำเร็จไปแล้วอีกส่วนหนึ่งก็กำลังขับเคลื่อนต่อไปนี่คือหน้าที่ของหัวหน้าพรรคครับ
ครับทีนี้คุณทักษิณคิดเพื่อไทยทำท่านก็บอกโอ้มีงานเยอะเพราะคุณทักษิณนี่ขยันคิดจริงๆทีนี้ทักษิณคิดเพื่อไทยทำแล้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคิดไหมฮะที่ทักษิณสั่งให้ทำเนี่ย
ต้องคิดสิครับคือหมายความว่า
คิดอะไรฮะทุกวันนี้
ในแง่การคิดเนี่ยคิดโดยยึดเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ครับ
คิดเอาประชาชนเป็นสำคัญ ทำอย่างไรที่จะให้ประชาชนโดยเฉพาะคนรากหญ้าคนที่ด้อยโอกาสคนที่ตกขอบเหวแล้วเนี่ยเขาได้รับการดึงขึ้น
ครับ
มาอยู่ข้างบนในมาตรฐานศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันนี่คือสิ่งที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกำลังคิดและกำลังทำในประเด็นที่1 ประเด็นที่2คิดในเรื่องเกี่ยวกับว่าทำยังไงบ้านเมืองนี้จะปรองดองกันได้เพราะว่าในอีก3ปีเนี่ยเราจะเป็นประชาคมอาเซียน10ประเทศรวมกันถ้าเรามัวมาหน่อมแนมทะเลาะกันอยู่เนี่ยไม่ได้คิดไปไกลๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เราจะไม่กลายเป็นศูนย์กลางของ ภูมิภาคนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกหน้าที่หนึ่งที่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ขับเคลื่อนไปเพื่อที่จะให้การปรองดองก็ดีการที่จะเตรียมความพร้อมสู่อาเซียนก็ดีวันนี้ผมประชุม ผู้ว่าทั้งหมดนะฮะก็บอกผู้ว่าไปแล้วว่าโดยเฉพาะผู้ว่าตามชายแดนเนี่ยต้องคิดเลยนะว่าแต่นี่ต่อไปเนี่ยอีก3ปีเนี่ยประชากรภายในจาก65ล้านเป็น600ล้านคนนะ
ครับ
แล้วมีกฎเกณฑ์กติกาอะไรบ้างที่ในแต่ละประเทศคิดไม่เหมือนกันแตกต่างกันเราจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้เนี่ยก็เป็นงานที่หนักมากแล้วต้องคิดนี่คือสิ่งที่ผมคิดครับ
ครับทีนี้คุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์นิตยสารฟอร์บบอกเรื่องจำนำข้าวเนี่ยผลงานของผมเองผมคือคุณทักษิณเนี่ยแล้วเรื่องจำนำข้าวกำลังกลายเป็นประเด็นใหญ่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิชาการสื่อมวลชนเรื่องความไม่โปร่งใสการทุจริตคอร์รัปชันหา G2G เนี่ยหาคนซื้อไม่ได้1 2 3 4 5 6 7เต็มไปหมดตกลงเรื่องจำนำข้าวในฐานะหัวหน้าพรรคจะเดินต่อยังไงฮะ
เรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่นโยบายพรรคว่าต้องการที่จะเห็น คนที่ด้อยโอกาสคือเกษตรกรชาวนาที่บอกว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีการพูดบอกว่าทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดินทุกข์ของชาวนาที่แท้จริงคือขายข้าวไม่ได้ราคา
ครับ
นะครับแล้วขาดทุนบางทีก็เจอฝนแล้งบ้างเจอเพลี้ยลงบ้างดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของหัวหน้าพรรคและพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องแก้ที่ปัญหาพื้นฐานคือเรื่องของความยากจนและจุดชี้ขาดแตกหักคือราคาข้าวนะครับเพราะว่าเราเป็นสังคมเกษตรกรรม เรามีผลิตผลที่สำคัญทางการเกษตรก็คือข้าว ถ้าเราสามารถที่จะทำให้ระดับราคาข้าวเนี่ยอยู่ในขั้นระดับที่ควรจะเป็นผมใช้คำว่าควรจะเป็นนะ
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ชาวนาได้เงยหน้าอาปากได้คราวนี้หลายคนที่จะโจมตีบอกว่าโอ๊ยจำนำราคาข้าวมันมีการคอร์รัปชันมีอะไรต่ออะไรหลายอย่างเนี่ยนะครับ ผมเรียนว่าต้องวิเคราะห์ว่าเรื่องของการจำนำราคาข้าวเนี่ยนะมี3ขั้นตอนด้วยกัน
ครับ
หนึ่งคือถามว่านโยบายดีไหมถูกต้องไหมผมก็เรียนแล้วไงว่านโยบายคือต้องการที่จะยกระดับ คนที่เป็น รากหญ้าจริงๆเกษตรกรจริงๆให้มีรายได้ เงยหน้าปากได้ ถามว่าแล้วกฎเกณฑ์กติกาในการที่จะขายข้าวจำนำข้าวต่างๆเหล่านี้มันมีอะไรบกพร่องเสียหายผมไม่เห็นได้ถูกโจมตีตรงนี้เลยเท่าไหร่นะครับแต่ไปโจมตีเอาข้อสุดท้ายข้อ3คือการปฏิบัติ
ครับ ฮะ
ซึ่งมีผู้คนที่มาเกี่ยวข้องอยู่จำนวนมากนะการปฏิบัติอย่างนี้ก็ต้องมีบ้างละที่มันมีจุดอ่อนจุดบกพร่องและมีการคอร์รัปชันซึ่งขณะนี้เนี่ยรัฐบาลเองก็ไปตรวจทุกยุ้งฉางข้าวแล้วถ้าหากว่า ไม่ชอบมาพากลก็มีการ จับกุมสอบสวนอยู่เสมอแต่ก็เป็นข่าวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะขอความเป็นธรรมว่าเรื่องนี้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับการจำนำข้าวเนี่ยมันมี3ระดับด้วยกันนะถามว่าระดับนโยบายเนี่ยถูกไหมนะครับในการที่เราจะทำให้ราคาข้าวเนี่ยชาวนาได้เงยหน้าอาปากได้2ก็คือว่ากฎกติการะเบียบที่เราใช้กับชาวนาเนี่ยถ้ามันไม่ดีก็บอกมาสินะเราก็จะแก้ไขนะครับแต่วันนี้ก็ไม่เห็นว่าไงนี่ไอ้เรื่องนี้แต่มาตีตอนสุดท้ายก็คือว่าเรื่องของที่ว่ามีการคอร์รัปชันกินโกงอะไรกันเนี่ยนะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
หรือว่าเรียกว่าขาย G2G อะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องที่เป็นระดับที่3แล้วเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอ ความเป็นธรรมบ้างในการที่จะบอกว่าเราทำเนี่ยก็เพื่อแก้ไขปัญหาพื้นฐานยกระดับ ของรายได้ของชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของประเทศถ้าเราทำสำเร็จนะครับ
ครับ
พรรคอื่นจะต้องกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านถาวร เพราะว่าที่แล้วมาเราทำ30 บาทรักษาทุกโรค
ครับ
SML พักชำระหนี้นะครับกองทุนหมู่บ้านต่างๆเนี่ย OTOP ก็เลือกตั้งมาทุกครั้งเห็นชนะมาทุกครั้ง
อยู่ยาวเลย
อยู่ยาว
ตกลงเรื่องจำนำข้าวเป็นเดิมพันทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ที่ว่าเราจะต้องมีมิติใหม่ไม่ใช่หากินมรดกเก่าอย่างเดียว
ครับ
เราจะต้องมีของที่โดนใจแล้วก็ถูกต้องตามนโยบาย กับโดนใจประชาชนนะครับแล้วก็แก้ปัญหาพื้นฐานของบ้านเมืองจริงๆคือยกระดับ คุณภาพชีวิตของผู้คนในระดับรากหญ้าคือชาวนาเกษตรกรให้เขาลืมหน้าปากได้ผมกราบเรียนท่านพี่น้องครับว่าเมื่อ2 วันก่อนนี้ ผมมีคนส่งข่าวมานะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ถ่ายรูปให้ดูด้วยว่า ข้าว Jasmine Rice from Thailand เนี่ยนะที่
ฮะ
ร้านอยู่ในประเทศเยอรมันเนี่ย เป็นข้าวออร์แกนิกนะ
ครับ
เขาขายอยู่เป็นเงินไทยประมาณกิโลละ 1,700 บาท ถ้าคิดเป็นตันก็ตกราว 170,000 นะ
ครับ
ในขณะที่รัฐบาลเนี่ยประกันราคาข้าวอยู่ที่ตันละนะ
ฮะ
ข้าวสารเนี่ย 15,000 ในขณะตลาดโลกเนี่ยเขาไปถึงขนาดเป็นแสนแล้วเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเรายังจะมาหน่อมแนมมามุมห่วงกันอยู่แล้วว่ากลัวชาวนาจะรวยงั้นเหรอ
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นกลไกในการจะทำให้ชาวนาเนี่ยเขา มีรายได้เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ชนชั้นกลางเกิดมากขึ้นแล้วเราก็จะมีภาษีได้มากขึ้นและในที่สุดแล้วประเทศชาติก็เข้าไปสู่ประเทศที่เจริญในระดับทัดเทียมกับยุโรปและอเมริกาในที่สุดเราหวังอย่างนั้นครับ
ครับทีนี้ถ้าพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายจำนำข้าวเราก็บอกว่านี่อาจจะเป็นเกมทางการเมืองที่ต่อสู้กันแต่คนที่ออกมาวิจารณ์นโยบายจำนำข้าวแล้วมีน้ำหนักที่สุดชื่อวีรพงษ์รามางกูลเป็นที่ปรึกษารัฐบาลเองแล้วก็บอกว่าถ้ายังเดินหน้าทำโครงการนี้ต่อไปรัฐบาลจะพังแล้วท่านจะตอบที่ปรึกษารัฐบาลยังไงล่ะครับ
ท่านวีรพงษ์นี่ก็เป็นกูรูทางเศรษฐกิจนะครับแล้วผมเองก็เคารพนับถือท่านมากแล้วก็เคยพบปะพูดคุยกัน
ครับ
แต่ความคิดเห็นที่แตกต่างย่อมจะมีได้นะครับแล้วเราก็รับฟังท่านด้วยความเคารพและจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนเราก็จะพร้อมที่จะเอามาแก้ไขและปิดจุดโหว่ตรงนั้นนะฮะแต่จะให้เราถึงขนาดยกเลิกเลยเนี่ยคงจะทำไม่ได้แต่เราจะแก้อย่างที่ผมเรียนไงถ้านโยบายไม่ดีแก้ตรงนโยบายถ้าหากว่ากฎระเบียบไม่ดีนะครับมันมีช่องโหว่อยู่แก้ตรงกฎระเบียบแต่ถ้าหากว่ามีการคอร์รัปชันกินโกงก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติซึ่งเราต้องแก้ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจุดไหนล่ะที่ไม่ดีบอกมาเราแก้ครับ
ครับ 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 ครับทีนี้ว่าถ้าในต่างการปฏิบัติจริงๆการคอร์รัปชันไล่ไปไล่มามันตกอยู่กับคนในรัฐบาลทีนี้รัฐบาลจะสะสางปัญหาภายในรัฐบาลยังไงฮะ
ท่านนายกพูดแล้วไงไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นนะถ้าคอร์รัปชันแล้วก็ไม่เลี้ยงกันทั้งนั้นนะ
ครับ ตกลงรอบนี้จะไม่เลี้ยงใช่ไหมฮะ
ไม่เลี้ยงครับ
ถ้าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านชูเอกสาร1
ยืนยัน
2 3 4แล้วเกี่ยวข้องกับใครต้องไปไหมฮะ
ครับ คนนั้นต้องรับผิดชอบ
ฮะ
นะฮะ
ตกลงนี่คือเดิมพันทางการเมืองถ้าชนะจะอยู่ยาว
อยู่ยาว
แต่ถ้าไม่ชนะเกมจะเป็นยังไงฮะ
ถ้าไม่ชนะก็ต้องมีเหตุมีผลกันแต่ผมเชื่อว่าเราชนะครับเพราะว่าเรายืนอยู่ข้างประชาชน
ครับ ฮะ
นะแล้วก็เราทำเนี่ยเพื่อที่จะให้ประชาชน ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็แก้ปัญหาพื้นฐานของบ้านเมืองจริงๆคือปัญหาเรื่องที่ว่าเกษตรกรชาวนาเนี่ยเป็นชนชั้นที่ มีรายได้ที่แตกต่างจากคนในเมืองอย่างสิ้นเชิง
ครับ
ถ้าหากเราสามารถจะทำให้ยกระดับรายได้ของชาวนาขึ้นมาทัดเทียมบ้างเนี่ยนะครับไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ไม่ขาดทุนนะฮะแล้วก็มีรายได้พอที่จะ มีกำลังซื้อมากขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจจะหมุนเวียนมากขึ้นนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าประเทศชาติจะก้าวหน้าได้เร็วขึ้น
กลับเอาเราพักเรื่องข้าวไว้ก่อนเคลื่อนไปสู่ประเด็นทางการเมืองต่อนอกจากเรื่องข้าวแล้วสิ่งที่เป็นเผือกร้อนอยู่ในมือรัฐบาลก็คือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญตกลงนโยบายพรรคเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญจะเดินยังไงฮะ
ผมแถมให้เรื่องปลองดองไปด้วยเลยทีเดียวจบไหม
เอาบวกนะฮะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยฮะไหนๆก็มาแล้ว
อ้าว ครับ ก็ไหนๆมาแล้วก็คือว่าเรามองว่าณวันนี้เนี่ยมีแรงเสียดทานเราไม่ปฏิเสธนะครับแต่เราได้ประกาศไว้กับประชาชนในวันหาเสียงเลือกตั้งแล้วว่าเราจะมาแก้รัฐธรรมนูญเพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญ
ครับ
ปี 50 เนี่ยสร้างขึ้นมาร่างขึ้นมาในสภาวะการรัฐประหารไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงมันมีอีกหลายมาตราที่มีปัญหาเป็นปัญหาอุปสรรคในการบริหารประเทศใครๆก็รู้ไม่ว่าจะเป็นมาตรา
ครับ
109 บทส่งท้ายเลยนะครับบอกว่าคมช.ทำอะไรก็ไม่ผิดลูกน้องคมช.อีก3ชาติทำอะไรก็ไม่ผิดอย่างเงี้ยมันรับไม่ได้หรอกครับนะฮะมันก็ต้องแก้ตรงจุดนี้อย่างเงี้ยนะครับหรืออย่างมาตรา190เนี่ยจะไปคุยกับชาวต่าง
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
กับต่างประเทศต่างๆเนี่ยฝ่ายบริหารจะไปคุยเนี่ย คุยไม่ได้เลยเราเลยกลายเหมือนเป็นเด็กอ่อนเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่จะไปเซ็นสัญญาอะไรแต่10ประเทศเนี่ยในอาเซียนเนี่ยเขารอประเทศไทยประเทศเดียวเป็นประเทศสุดท้ายเพราะว่าประเทศไทยบอกเซ็นไม่ได้ครับเดี๋ยวผมต้องไปเข้าสภาก่อน
ครับ ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งที่พูดบอกว่าแค่ซื้อข้าวขายข้าวเนี่ยก็ต้องไปเข้า
อืม
พอ G2G ปั๊บก็ต้องไปขอ
สภา
สภาไม่งั้นถูก ยุบพรรคแล้วนะผิดอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวที่สร้างสรรค์
ครับ
และมันจะทำให้งานเนี่ยล่าช้าไปโดยใช่เหตุนี่คือเหตุผลและความจำเป็นในการที่จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับแล้วเรื่องของการปรองดองก็อีกเป็นอีกข้อหนึ่ง
ทีนี้เดี๋ยวถ้ามันจะเดินหน้าแก้เขาบอกไม่ปองดองแน่นอนเมื่อไหร่แก้ปุ๊บพันธมิตรมาล้อม ทำเนียบรัฐบาลมาล้อมสภาแน่นอนยังไม่ต้องปองดองเอาแค่เรื่องแก้ก่อนฮะ
ครับ รัฐบาลเองก็มีแนวความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
เราเนี่ยกลับไปหาประชาชนเพราะประชาชนเนี่ยเป็นใหญ่สูงสุดละนะฮะต้องไปถามประชาชนก่อนว่าตกลงแล้วเอาไง
ครับ ฮะ
ดังนั้นนโยบายท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าให้ไปทำเสวนา
ครับ
นะฮะแล้วก็มอบหมายให้ คนกลางนะครับก็คือสถาบันการศึกษาให้เป็นผู้ดำเนินการขณะนี้ก็กำลังคุยประชุมกันอยู่นะครับแต่ว่างบประมาณนั้นมันจะผ่านมาทางมหาดไทยแล้วก็ให้มหาดไทยโดย
ฮะ
มีผู้ว่ามีนายอำเภอเนี่ยเป็นผู้ ให้บริการแต่ไม่ใช่เป็นผู้ไปจัดการเสวนา
ครับ
แต่ให้ทางคนที่เป็นกลางๆไปจัดระบบในการเสวนาจัดวิทยากรแล้วก็ทำความเข้าใจกับวิทยากรปฏิบัติการก่อนแล้วก็นำไปสู่การเชิญเอาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเนี่ยมาคุยกันโดยที่เรามองว่า ตัวเลขสถิติที่ควรจะเป็นที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย มันจะมีจำนวนประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วงบประมาณควรจะเสียไปเนี่ยมันคุ้มค่าไหมสรุปแล้วก็คือเราจะมองว่า เรามีสสทั้งหมดเนี่ย400 เขตเลือกตั้งเราจะจัดรวมประมาณ4 เขตตอน 1จุดในการเสวนาและจะมีผู้คนเข้ามาร่วมกันนะครับ
ครับ ครับ
คนเนี่ยก็จะต้องเป็นลักษณะที่เป็นกลางมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องเป็นคนที่มีความรู้นะ เราเคยทดลองทำแล้วปรากฏว่าประเด็นที่ออกมามันเละนะตอนแรกเนี่ยก็คือว่าเขาเข้ามาพูดเนี่ยเขาจะพูดเรื่องทำมาหากินของเขาอยากให้ราคาข้าวราคาดีอยากให้
ฮะ ครับ
มันสำปะหลังราคาดีมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแต่คราวนี้เราจะ
ฮะ
กลับมาทำไม
เอากันชัดๆเลย
เอากันชัดๆเลยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องปรองดอง2อย่างนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
แล้วถามประชาชนว่า1จะเอาไม่เอา
ครับ
2ก็จะเอายังไง
ฮะ
จะแก้ยังไง
ครับ
ธงจะเป็นยังไงนะครับต้องไปถามประชาชน
ครับ ทีนี้ยังไม่ทันได้จัดหรอกครับยังไม่ทันได้ถามแล้วครับเขามากันแล้วที่สนามม้านางเลิ้งเสอ้ายบอกเดี๋ยวสิ้นเดือนเจอกันแน่นอนประชาธิปัตย์ก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมดจะมารวมกรุงเทพมหานครเสียวไหมฮะความเสี่ยงทางการเมืองตรงนี้
ไม่เสียวหรอกครับเพราะว่าไงไอ้การที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าไม่อภิปรายเนี่ย
ครับ ครับ
ผิดปกติเดี๋ยวจะหาว่ารัฐบาลกับฝ่ายค้านสูเอียกัน
ฮะ ครับ
เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกไว้ชัดเจนว่าสมัยประชุมนี้เนี่ยนะฝ่ายค้านมีสิทธิ์และเป็นพันธกิจหน้าที่ที่ฝ่ายค้านจะต้อง ทำหน้าที่
อภิปราย ครับ
ในการชี้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่บกพร่องของรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลก็มีหน้าที่รับฟังแล้วก็ชี้แจงนะที่สุดแล้วประชาชนจะเป็นคนตัดสินว่าใครผิดใครถูกและบางอย่างก็ไม่ใช่ผิด 100% และบางอย่างก็ไม่ใช่ถูก 100% แต่สุดท้ายของสุดท้ายก็คือวันที่เลือกตั้งสมัยหน้าประชาชนจะเป็นคนชี้ขาดเอง
ครับ
ดังนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นครรลองของระบอบประชาธิปไตยที่ชัดเจนและดีงาม
อันนั้นในสภาฮะ
ซึ่งเราน้อมรับในสภาครับ
อันนี้ไอ้นอกสภามาแล้วครับ
ส่วนนอกสภานะครับมาก็มากันแต่ขอให้อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญเราไม่ว่ากันเพราะทุกคนมีการแสดงความคิดเห็นตามกรอบของรัฐธรรมนูญได้นะครับแต่ว่าถ้าจะมาแล้วบอกจะล้ม
ครับ เขาบอกจะล้มรัฐบาลฮะ
รัฐบาลเนี่ยนะ อันเนี้ยมันคงจะไม่ค่อยจะชอบมาพากลเท่าไหร่นักหรอกนะฮะถ้าจะล้มกันจริงๆก็ไปล่าชื่อมา
ฮะ
60,000 เท่าไหร่นะ 50,000 ซึ่งถ้าทำแล้วก็มีครรลองอีกเยอะแยะเลยท่านก็ไปทำมาให้ถูกต้องนะครับอันนี้เราคิดว่าทำได้นะครับเราไม่ได้ปฏิเสธเลยนะฮะแต่ขอให้ทำให้ถูกต้อง
ครับ
ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายด้วย
ครับฉะนั้นในฐานะหัวหน้าพรรคในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตกลงอ่านเกมการเมืองตอนนี้ที่มีความพยายามในการจะล้มรัฐบาลยังไงฮะ
เป็นปกติครับ
ครับ
ใครก็อยากเป็นรัฐบาล
ฮะ
นะแต่ข้อสำคัญว่าวิธีการที่จะล้มเนี่ยนะขอให้ทำตามครรลองและกติกาอย่าใช้อาวุธ
ครับ
นะครับอย่าทำรัฐประหารนะครับอย่าชักศึกเข้าบ้านนะพอละ แล้วเราคุยกันนะฮะถ้าหากว่า
ครับ
จะต้อง จำเป็นรัฐบาลก็พร้อมนะฮะที่จะลงไปสู่ให้ประชาชนตัดสินในที่สุดได้
ครับ
มันไม่มีอะไรที่ในประเทศอื่นๆเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของแปลกอะไรนะแต่ว่าในเวทีของการซักฟอกในการอภิปรายถ่ายทอดสดเนี่ย มันก็มีทั้งฝ่ายค้านที่เขาแสดงความคิดเห็นและฝ่ายรัฐบาลก็จะมีโอกาสได้ชี้แจง
ครับ
นะครับมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักของเหตุผลว่าประชาชนจะเชื่อใครและที่ผ่านมาทุกครั้งนะรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยก็ดีพลังประชาชนก็ดีแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยไม่เคยกลัวเรื่องนี้เลยครับ
ครับนั้น
ไม่ใช่ท้าทายนะ
ครับถามเรื่องใหญ่ทิ้งท้ายเป็นคำถามสุดท้ายของวันนี้ครับคุณเฉลิมอยู่บำรุงประกาศมาตลอดว่านโยบายเนี่ยจะเอาคุณทักษิณกลับบ้านตกลงนโยบายพรรคเพื่อไทยวันนี้ของท่านในฐานะหัวหน้าพรรคจะเอาคุณทักษิณกลับบ้านหรือไม่เอาคุณทักษิณกลับบ้านฮะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ว่าต้องทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองต้องทำให้สังคมนี้ อยู่บนพื้นฐานของนิติธรรม นั่นก็คือความยุติธรรมความไม่เป็นสองมาตรฐานแล้วคนใดก็แล้วแต่ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่ยุติธรรมนั้นนะความเป็นสองมาตรฐานนั้นเขาควรจะได้รับความเป็นธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณเป็นหนึ่งในหลายๆเคสหลายๆกรณีที่เป็นพันธกิจของหน้าที่รัฐบาลที่จะต้องทำให้ประจักษ์ว่าบ้านนี้เมืองนี้ควรจะมีมาตรฐานเดียวสำหรับความยุติธรรมเสรีภาพเสมอภาพพลาดอนภาพและการที่จะต้องเคารพต่อ
ครับ
มติของประชาชนโดยไม่ใช้กำลังในการทำรัฐประหารเราต่อต้านครับแน่นอนแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดทำรัฐประหารกันอีกไม่ใช่ขู่นะ
ครับ ฮะ
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่
ถ้าเกิดรัฐประหารอีกจะทำยังไงฮะในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ของประเทศไทย
สวยงาม ผมคิดว่า ทางทหารเนี่ยก็บอกแล้วบอกจะไม่ทำ
ครับก็บอกอย่างนี้ทุกครั้งฮะแล้วก็ทำทุกทีฮะ
นะครับ ก็คงต้องสู้ ต้องมีการ คือที่สุดแล้วต่อให้รัฐประหารสำเร็จนะครับ
ครับ
แต่ว่ารักษาไว้ไม่รอดหรอก ก็บอกกันตรงๆนี่แหละ
ครับ
นะครับก็ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่รัฐประหารแล้วมันรุ่งเรือง
ฮะ
นะฮะที่สุดแล้วก็ คณะที่ทำเนี่ยก็ประสบกับความล้มเหลวตลอดมาไม่ใช่แช่งนะ
ครับ ฮะ
แต่ว่ามันเป็นจริงงั้นนะ
ครับ แล้วคุณทักษิณตกลงจะเอากลับหรือไม่เอากลับครับ
กลับครับ
ในเวลามากน้อยแค่ไหนครับ
ในเวลาที่เหมาะสม
กลับ
นะครับอันนี้เป็นปณิธานเหมือนกันนะครับว่า
กลับ
คนใดก็แล้วแต่ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมนะฮะเขาควรจะได้รับความยุติธรรมคุณทักษิณไม่ใช่อาชญากรรม
ครับ
ไม่ใช่อาชญากรคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี2สมัยสมัยที่2เนี่ยด้วยคะแนนเสียงสนับสนุนพรรคเพื่อไทยไม่ใช่โทษทีพรรคไทยรักไทยถึง19ล้านเสียงนะครับ
ครับ
แต่ท่านมาโดนรัฐประหารซะแล้วก็มีข้อหา 4-5 ประการจนวันนี้พิสูจน์ได้ข้อเดียวบอกว่าท่านไปเซ็น
ครับ
ยินยอมให้ภรรยาซื้อที่ดิน
ครับที่ดินรัชดาครับ
นะนอกนั้นแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับที่กล่าวหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คอร์รัปชันทางนโยบายอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นสิ่งที่มันเป็นอยู่ในลมเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วผิดอยู่ข้อเดียว
ครับ ครับ ครับตกลงเอากลับแน่
นะครับ เอากลับแน่ครับ
ครับนั้นจะติดตามชมตอนต่อไปครับ
เพราะว่าประชาชนก็อยากจะให้กลับ
ครับนั้นจะตามดูครับ
ถ้าไม่อยากกลับเขาไม่เลือกพรรคเพื่อไทยหรอกครับ
นั้นจะดูครับว่ากลับมาแล้วจะเป็นยังไงครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้ครับผมพิญโยไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนสวัสดีครับ